เดี๋ยวเฮาสิพาคุณผู้ชมค่ะไปเช็คสภาพอากาศในภาคอีสานของเฮานี่ว่าช่วงนี้สภาพอากาศสิเป็นจังไดค่ะ สถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณสกุลสารจันทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอุดมลักษณ์ คุณนภพร และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับผมครับเรื่องสภาพอากาศครับเมื่อวานนี้ภาคอีสาน บริเวณสถานีตรวจอากาศของกรมอุตุนิยม มีรายงานฝนตกอยู่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครศรีมา บุรีรัมย์ และอำนาจเจริญครับ โดยเมื่อวานนี้ครับ บริเวณสถานีตรวจอากาศของกรมครับ ตรวจวัดฝนได้หลายสุดอยู่อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ครับ ภายในเฮือนเทอร์โมมิเตอร์ อยู่จังหวัดมุกดาหาร วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศา ร้อยเอ็ด ยี่สิบสี่จุดสอง องศา ยโสธร ยี่สิบสองจุดเก้า องศา อำนาจเจริญ ยี่สิบสองจุดสี่ องศา ศรีสะเกษ ยี่สิบสามจุดแปด องศา อุบลราชธานี ยี่สิบสามจุดสี่ องศา โดยเมื่อเช้านี้ครับ อยู่สถานีตรวจอากาศจังหวัดเลยครับ วัดได้ต่ำกว่าหมู่ครับ ในบริเวณภาคอีสาน วัดได้ ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมตอนเช้ามื้อนี้ จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบน เกิดให้ตอนเช้านี้บริเวณภาคอีสาน เห็นเมฆปกคลุมบางพื้นที่ครับ แล้วก็ภาพเรดาร์ตอนเช้านี้ครับ เห็นกลุ่มฝนกับอยู่บริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามครับ ก็แนวโน้มเคลื่อนเข้ามาตกในบริเวณภาคอีสานได้ในตอนคืนคืนนี้ครับ ครับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานครับ ตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ถึงตอนเช้ามื้ออื่นครับ มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแห้งบางหม่องครับ ก็เน้นฝนบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครศรีมา บุรีรัมย์ และก็สุรินทร์ครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในโฮมครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูครับ มีอากาศเย็นถึงหนาว เพื่อผู้ใดอยากไปเที่ยวครับ ช่วงนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับ ในช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนครับระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแห้ง แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงครับ รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากอาจจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากอากาศที่แห้งในระยะนี้ครับ แล้วก็มีลมแห้งนำในระยะนี้ สำหรับเกษตรกรครับก็ควรระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตการเกษตรไว้นำครับ แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
อีก
ค่ะนะคะขอบคุณคุณสกุลสารจันทร์นะคะเรื่องของสภาพอากาศต้องติดตามโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวเรื่องของผลผลิตนำนะคะต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศนำนะคะ
อืม